สวัสดีครับวันนี้เวลาเย็นนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ที่บอกว่านะฮะเป็นวันที่ควรเฝ้าระวัง นี่คือท้องฟ้านะครับบริเวณที่มองจากแม่โจ้นะครับ ไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับนี่คือเขตดวงอาทิตย์นะครับ สีทองทองแดงๆส่องขึ้นมานะครับนั่นไม่ใช่ไฟป่านะครับนั่นคือแสงของดวงอาทิตย์นะครับ ดูการเกาะของกลุ่มเมฆนะครับ ที่ลอยต่ำลงมานะฮะแต่ไม่ต่ำแบบเมฆฝนนะ ตรงไกลๆนะครับดูแล้วมันมีฝนตกอยู่ประปราย ครับ สังเกตท้องฟ้านะครับเรามาดูกัน นะฮะเมฆลูมินัสนะครับอยู่ด้านบนส่องสว่างทีหนึ่ง พอมามองด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นนะครับพระจันทร์อย่างชัดเจนเลยนะครับ วันนี้กระต่ายหัวตั้งเต็มๆนะครับ พรุ่งนี้นะครับคือสิบห้าค่ำ นะครับ วันนี้ยังเป็นแค่สิบสี่ค่ำอยู่นะครับเห็นพระจันทร์ชัด เต็มดวงนะฮะ จะมีปรากฏการณ์นะครับเมฆเป็นทางยาวเป็นบางส่วนแล้วก็หายไปหรือปรากฏการณ์เมฆเป็นหย่อมๆหรือเมฆแผ่นดินไหวนะครับเป็น บางช่วงบางช่วงบ่งบอกว่าในชั้นบรรยากาศนั้นนะครับมีไฟฟ้าอยู่อย่างมหาศาลเป็นหย่อมๆเป็นครั้งครั้งเมื่อพลังงานตกมาหนึ่งครั้งนะครับการแตกตัวการระเบิดก็จะมีอยู่หนึ่งครั้งเสมอ ดูการก่อตัวของเมฆนะครับลักษณะเมฆเหมือนกันนะครับ พุ่งตัวนะครับขึ้นไปสู่ด้านบน นะด้านบนสังเกตไหมฮะด้านบนเป็นรูปกรวยขึ้นไป เมฆด้านทิศ ตะวัน ตกเฉียงเหนือนะครับจะดูหนาแน่นหนาแน่นมีฝนตกประปรายบางพื้นที่นะครับแต่ส่วนมากแล้วลักษณะนี้นะครับเมฆลอยดำคล้ำต่ำลงเนื่องจากว่าไฟฟ้าที่เป็นก้อนเมฆนั้นเกิดการเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อกับไฟฟ้าที่ผิวดินนั้นเมฆเลยเคลื่อนตัวต่ำลงมาแต่ดูกลุ่มเมฆนะครับไม่เกาะตัวเป็นเมฆฝนนะครับ นะฮะไม่มีการควบแน่นอย่างปกตินะครับก็ยังลอยอยู่ชั้นบรรยากาศได้เหมือนเดิม นะครับสังเกตดูนะครับยังลอยอยู่เหมือนเดิมนี่คือปรากฏการณ์นะครับทางไฟฟ้าฟิสิกส์ที่เราสามารถจะได้ว่าทุกอย่างนะครับลมพายุเมฆนั้นล้วนจากเกิดการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้านะครับของโปรตอนนะฮะของอิออนในอากาศนะครับมาผสมผสานกัน ถามว่าลักษณะนี้พลังงานน่ากลัวไหมก็ น่ากลัวแบบปกตินะครับก็ควรระวังไว้พรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสามเป็นจันทร์ที่พระจันทร์เต็มดวงนะฮะสิบสามแล้วพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็จะมีผลนะฮะมีผลต่อเนื่อง ลองดูนะครับว่า จะมีแผ่นดินไหวใหญ่ๆที่ไหนบนโลกอีกบ้าง ระหว่างวันนี้นะครับถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับและมีฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันที่ไหนอีก นะฮะลองดูกันครับนะฮะสังเกต สภาวะรอบตัวตื่นมาสังเกตดูเมฆท้องฟ้าโปร่งใสไหมเอ๊ใสมากไปหรือเปล่าทำไมถึงใสใสเพราะมีพายุสุริยะหรือเปล่ามีลมสุริยะไหมมีการแตกตัวของโปรตอนนะฮะปะทะอิเล็กตรอนในอากาศให้เกิดรังสีแกมมาหรือเปล่า ช่วงที่ผ่านมานะครับ สามสี่ วันนี้ ทุกท่านทราบดีว่าฝนตกหนักสลับกับอากาศร้อนอย่างมากๆนะครับ ก็เป็นการบ่งชี้ชัดนั่นนะครับ นะว่าโลกเรานั้นไม่ปกติเหมือนเดิม นี่คือท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือ ครับทิศเหนือ ทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออก สังเกตไหมครับ ท้องฟ้าแดงโดยรอบนะครับ นะแดงโดยรอบซึ่งปกติแล้วช่วงใกล้ซัมเมอร์นี้ท้องฟ้าน่าจะแดงนะครับเห็นพระอาทิตย์ดวงใหญ่นะครับทางด้านตะวันตกเพียงด้านเดียวแต่ปรากฏว่าทางตะวันตกเฉียงใต้ไม่มีปรากฏการณ์นะครับมีกลุ่มเมฆบดบังอยู่ แต่พอมาทางทิศตะวันตกแล้วนะฮะ มีแสงจากดวงอาทิตย์ตามปกติ ไล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามาที่ทิศเหนือแล้ว ทิศเหนือเส้นขอบฟ้าก็มีแสงรังสีอยู่นะครับเห็นชัดและไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกนี่คือปรากฏการณ์นะครับปรากฏการณ์ผิดปกติ นะครับผิดปกติในยามที่สนามแม่เหล็กโลกถูกการรบกวนเปลี่ยนแปลงและเป็นเริ่มต้นของปรากฏการณ์เด่นชัดที่ว่า แปดแสน ปีนะครับ แปดแสน ปีก็เกิดหนึ่งครั้ง นะครับ เตรียมตัวนะครับ สนามแม่เหล็กโลกมีการปั่นป่วน ถูกรบกวนและจะมีการพลิกเคลื่อนแน่นอน แผ่นดินไหว พายุจะเพิ่ม ความถี่มากขึ้นและเพิ่มความแรงมากขึ้น เตรียมตัวไว้ครับผมไม่ประมาทครับสวัสดีครับ